ปลาหมึกย่าง อันนี้ปลาทอดกรอบ อันนี้หนวดปลาหมึกย่าง เดี๋ยวทำให้ดู
จะหัวเป็น
แหมจักสองแปดสิบแปด
มุมเดียวกันนั่นนะประเด็น เอา เอาไปยับของเขาออกยับของเจ้าเขา ไปเนาะ
กันเงินอยู่หรอกใกล้สิตีกันแล้วแต่ละซอง
คนไปครับ
ปลาหมึก ไม่มีใครดูหรอกพ่อนะ
ปลาไอ้นั่นเองโอ้ย
พ่อทำ แม่ไม่ให้ทำ
หักเลย
อืมนั่นแหละ
ทำไมไม่เอาไม้ เอาไหม
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่โอ้เหรอ นึกว่า ยับดูกระดอกเว้ย เอ้า ก็จะกินเขาแล้วเอาเขาออกก่อนเลยบ่ นี่ผู้ใดเอาเขาอีกบ่เอาเขาอีกไหม
ข้าว
เออ
บึง ให้เกียรติทองแน่
ชิมอันนี้ชิมอันนี้
ให้เกียรติทองหน่อยๆแน่
คุณแม่สิบเก้า우리 수준이야 순.
เออไม่เป็นไร
อะไรนะศูนย์
อืมคุณแม่สิบเก้าแม่ไลฟ์ตั้งนานแล้วไง
คุณแม่ คุณแม่สิบพันชั่วโมงแล้ว
ใช่
어? สิบพันชั่วโมงแล้ว
อืม
คุณแม่
อืม
สิบพันชั่วโมงสามพันสามพันสองร้อย
เอาปลาหมึก
มาเด้อ ยายหลุนสวัสดี คุณยายบีมคุณยายบีม สวัสดีค่ะเรียงพี่นัน
อืม
มามาข้าว เออกินปลาหมึก ก้อยโค้ย โอ้ยเนาะ อันลูกขึ้นนี่มุนมัดอยู่แนวตบเจ้าบาทก็ได้ยายหลุน
สุของ
หอม นี่อร่อยไอ้วันปลา เอาเป๊ปซี่มากินเนี่ยเป็นจะเป็นจังไดบุ
เอาไหมเป๊ปซี่ไหม
เอามาเลยโอ้ย
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่หรือโค้ก
เอาโค้กหรือเป๊ปซี่ไปเลือกกับคุณพ่อไป
ไป
ไปเลือกเอาไป
ลูกค่อย
เซ็นไว้ <laughs> เซ็นไว้เดี๋ยวเอาไปจ่ายทีเดียว
เขาแรกเขายังไม่ได้
เอาขนมถุงแดงได้ไหมไอ้ดี
ฮะ
ได้เป็นไร
นี่หยัง
ขนมถุงเหลือง
เอาหยัง
นั่น อันนี้ถุงแดงขอบขอบ
อันใด
เอาคือกัน
ใส่เบอร์สี่นะ
펩시.
เป๊ปซี่
뭐? 러송 러송.
ยังมาหาเนาะ
กินข้าวแล้วเรื่องครับ
ข้าวด้วยกัน
อู้อร่อยมาก
ข้าวด้วยกันครับ
อร่อยมาก
เผ็ด
เด็ดบอกครับ
อร่อย น้ำจิ้มอร่อย
อ่ะ
มา
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ตีสี่เจอกันจ้า
เอาจะซุปบักมี่ขนุนนะคะ
뭐?
<laughs>
어.
เห็นอยู่ว่าเออให้ดอกไม้ย่ำนี่
อืม
เย็นดีอยู่
เย็นดีเย็นดี
เหมือนหอยลายอ่ะ
อืม
มันก็เหมือนหอยลาย
มันหอยลายมันเป็น มันอร่อยไงถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆน่ะ
แต่ที่ บิ๊กซีไม่มีเมื่อกี้
บ้า
เอาจริงๆเอาไปเบิ้งคักๆไหม
ที่ ปลาทอด
บ้าปลาเอี่ยง
ปลาทอด
เขาขายเป็นบางตัว
이영 왔어?
จะมีก็จะมีแมคโคร
อร่อยไหม
นี่
ไม่ต้องเอาไปฟาร์ม
อ่ะเราจะกินไหม
เอาไปให้ลูกเขากินแล้วไปย่างลูกเขาก็
ว่าเปิดเงินที่
ได้หอยลายบ่
จ้า ตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์
แพงเยอะบ่
แม่
헬스.
ได้มันแพง
มันก็แพงแต่เก่า
อืมไม่ไปเอา
แพงในหัวไร่
ไม่ไปเอาเลยเหรอทางอื่น
ได้หน่วยนะ
ทางอื่นมันก็บ่ค่อยมีมีแต่หอยลาย กับทูน่าก็เลย เดี๋ยวจังเบิง บ่ค่อยมี ส่วนกระป๋อง มีแต่ปลากระป๋องคุกกี้
มันเจ้าหนีก็มันหยังเนาะ เขามานั่งเก่งเกียด
หนังของ เขาก็จำหลังเรา
อืม เสียงคนว่าคือ
เงินบอกออก ว่าบ่แซ่บ
รถเติมมาอีกที่บ้าน
อ๋อ
เอ้ย
ขอโทษ
ขอโทษใคร ขอโทษป้าเหรอ ตายจนเกินใหม่ เอามีคนซื้อ โอ้ ปลาลงเนี่ย รถขึ้นนะ
อืมก็กวาด ก็ปัดตรงนั้นก็กวาด
พวกคนพบแต่มือมาแรกๆตั้งแต่สั่ง Shopee
นะ
TikTok
นะ เออสั่งอยู่ได้อะไรก็ได้มันมีเป็นแพ็คเลย
ก็จะไปส่งท่านเลยบ่ มือไรหรอ
เออ อ๋อ ส่งไปรุ่นไปแล้วอืม
หมายถึงว่าน่ะ น่าจะ จุดปอดตั้งแต่แรกๆก็เลยสั่ง
เออ คืออยู่ลืมเบา มันมีหลายเรื่องเล่าผม เอ๋อ คือแซ่บแต่โคกแก๊สบีบ
มันว่าเดียวกันมาหั่นอันมันหั่นผมหั่น ผมหั่นเพราะว่า เล็กน้อยสามสิบบาทเพราะว่าอิ่มแล้ว
อืม
เพราะมีเงินซื้อเป็นตัว
อืม แมงคว่ำอืมหลายตัวตัว อืม อืม
เออ
อันไหนอร่อยที่สุด ที่สุด อันไหน
음.
อืม
อร่อยอันไหน ที่สุด บ่กล้าเว้า
뭔
นั่น
นี่แม่อร่อยแล้วคุณพ่อทำ
음.
ที่สุด น้องมันอยู่เป็น โอ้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 
ที่อยู่นี่ไอ้งานดีมากเพราะว่า
เออ
มันบ่ได้ขนม
อืมไม่ได้อยาก
มันได้ก็ไปเว้าบ้าน เลยขามมาเลยตรง
타임? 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 얼마?
ใช้ไม่ได้
응?
อืมว่าสนุกอะที่ไหนสิไปบอกให้เขาจะเมื่อ
เขาสิเมือแล้ว
อืม
มาถามแล้วว่าสิเมือมื้อใด
อืมไม่ได้ก็จะไปบอก
ขออีหยัง
이 할머니 포크 쳐?
อืมไม่รู้สิมาซื้อโค้กอ่ะ
포크, 포크. 응.
<laughs>
อะไร
ไม่รู้
ยายหลุนมาซื้อน้ำตาล
ก็ได้บอกชุบบอกไม้ขายเออชุบบักมี่มันจะมันเพราะมันมีรายได้
อืม
ตะกี้เพิ่น
อีกิบบ่ให้อีกิบเอาใจบ่ให้
เขาแจกคน เฮ็ดแจกคนแล้วมันก็แม่มันเอาเงินมาใส่ลูกมันก็เรียนนะ
นั่นล่ะ จ่มว่าอีกิ๊บบ่ให้เงินก็เลยไปหาเงินเอง
ขายของที่ดีมันว่ามันได้แต่ได้ทุนอยู่บ่มันได้กำไรบ่
ผู้ใดเขาพากันขายเอาทุน เขาขายเอาแต่กำไร ทุนมันหายาก
ช่วงนี้มันก็เกี่ยวข้าวเสียเงิน
คุณแม่หนูคนนี้ อันคุณแม่ อู้ อู้
อันนี้เอามาให้พวกพี่เนาะ เอาให้ด้วยก็ได้หอยก็กิน ปลาหมึกมันก็กิน
แต่มันกิน
กันยีเนาะ
เอ้า
แต่มันกินไปว่าแบบนี้เลย
ของแย่งเลยเกี่ยวมัน ยำหินก๊อบก๊อบก๊อบอยู่
น้ำมันสิฮะ
음,
อืม
เอาอิ่มแล้วเหรอ
ไหน
아,
ไหน
เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำลงไปให้มันด้วยนะ
이게
เป่งเลย
ไอปิด
ยัง
ยัง
เอาอะไรอีก
음
เปิดแค่นั้น
เปิดครึ่งเดียว
말 그렇죠. 응. 왕, 말랑, 말로.
รู้จักเขามาซื้อเยอะแล้วเมื่อกี้ ร้านตัวเองน่ะเปิดสองประตูเลยไม่มีใครมา
ไม่มีใครรู้จักร้านเรานะ
เขาเปิดครึ่งเดียวเขาได้ขายเยอะแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไอติมอ่ะ
คือเอา
ข้าวอยู่ไหม อืม
ไม่อิ่มหรอกโค
ไม่กินโคก เอาอยู่ไหมโคก
มันคือขวดใหญ่ ไม่ใช่แต่น้ำแข็ง
มันแช่ตูนไม่ได้นี่
อันเดียว เอากับใส่น้ำแข็ง
ก็ไปรุ่นน่ะแล้วก็มีเด้ บ้านเนี่ยใจจังแล้วอ่ะเริ่มใจเริ่มใหญ่
บอก ถึงบอกถึง เอาถึงซื่อ
อ้าวคือว่าบอกกินหลายเนี่ย
อยากก็คือว่าสิกินหลาย
ๆก็ไม่ต้องนอนเหมือนไปนอนทั้งหมด
ๆแล้วมีผลสำหรับเนี่ย
แล้วก็ไปต่อ
กินให้หมด
กิน กด
어유, 삼십 배. 우리 능, 능.
ไม่บอกกับดูผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่รู้จัก
รู้จักผมไหมครับ
กล้องแม่สว่างสุด กล้องมัน คนละสี
ผมมาจากเมืองหิมะครับ
มองกุยอ่ะ
อ๋อมันจะไปแล้ว
แม่สมปองจะไป
เป็นกอง
ด้วยอยู่เนาะ
ไม่มีที่ใส่
ไหนค่ะ
ร้านแล้วมาก
ฮะ
บอกน้อยๆมาก
ว่าสิ
ได้ยินเสียง ร้านน้อย
ว่าแต่หึง
เอาบอก
ว่าแต่หึง
เอามาเปิดตัวเปิดง่าย
อืม ลูกบักตุ้ยเป็นสาวรถเป็นสาวอยู่เด้อ
อะไรอ่ะ
อีน้องหยังก่อน
ลูกเกียวเหรอ
อันลูกผู้ใหญ่มันซื้อหยัง
สเก็ต
อืม นี่จะเก่งจักความบักคักเด้อ
ตั้งแต่อีเกียวมันบอกจัง
เอาแม่ก็น้อยอยู่
จักปี
ไงก็ยี ทอดใจ
อืม
เปิดความทอดใจ
นี่ก็ใจจะดมตะดากงา
อืมไม่ได้เกี่ยว เอาเข้าอีกอยู่ ไม่อยู่ เหลือให้
กินงั้นหมด
โอ้ย ไม่ ไม่ เออพ่อ พ่อแล้วเขาแล้ว ไปแล้ว รับจบ อืม
나순 หนึ่ง สี่สิบเจ็ด
คนนี้สวย
อืม
คนนี้สวยที่สุด สวยสวยไม่ใช่สวยนะ
สวย สลวย สงสัยคนดูเนี่ยคนเดียวกันเนี่ยในช่องสอง ถามกัน
คนนั้นคือน้าปุ๊ก
뭐, 먹어?
อืม ถามโอ้
뭐 먹어? 먹어?
ไม่เป็นไรเราจะกินไอศกรีม
좋아 아이스크림.
ก็ไม่ชอบไอศกรีมนะ
พ่อเอาทุเรียนทำไม
ว่ากินแล้วปวดท้องอ่ะปอ
เนาะ
กินไอศกรีมปวดท้องเอา
เอาพิซซ่าคนไปนั่นติจะเอาขวดไปบังหงก่อน
พ่อยังไม่ กินไม่หมดรีบเลย อิ่ม
ข้าวถุงละห้าสิบห้าบาท โลละห้าสิบห้าบาท
อุ้ย
ใช่
อุ้ย ไม่ถึงโลอ่ะไม่ใช่ห้าร้อยอ่ะ
สองร้อยห้าสิบ ร้อยบาทห้าสิบบาท ร้อยบาท ร้อยบาท ห้าสิบบาท สวัสดีครับ คนเดียวเรียน by YouTube ทำนี่
เอ้ามันหมดอายุจะไปกินทำไม
บ๊ายบาย